ขอบคุณค่ะพี่เปิ้ลขอบคุณพี่เปิ้ลค่ะ เหมือนพระตกหลังควายมาโดนต่อไม้ เมื่อได้ยินคำพูดของอายบอกว่าเลิกกัน เพราะปานถือค้อนตอกซิวตอกใจเจ็บปวดสถานทุ่มเทให้อายมานานเหลือแต่ความว่างเปล่า กลายมาเป็นแฟนเก่าเพียงชั่วข้ามคืนปาดน้ำตาบนเสียงสะอื้นนั่งกอดความเหงา ย้อนบุญของน้องบ่พอ จึงพบกับความปวดร้าวหลีกทางให้อายกับเขาน้องสิใส่เกียร์ถอย น้ำตาที่ไหลย้อยไม่นานก็คงเหือดหายแต่ใจ ที่หักอายไม่มีวันลืมได้ ให้อายกับเขารักกันผูกพันมั่นคงจะขอใช้คำว่า เยียวยาแผลใจ ตัว เหมือนพลัดตกหลังควายมาโดนต่อไม้ ยังโชคดีที่ไม่ถึงตายแต่ใจพี่กา อย่าขอร้องอายได้บอกอย่าปวงเขามาเย้ย สงสารคนใจพิการ จะกราบความเจ็บจน ตาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณน้องสาวจ้า อะไรนะจ๊ะ อะไรนะ ร้านแบ่งกันสวยนะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆจ้า ขอบคุณนางเอก เอ็ม วี หน้าเวทีด้วยนะจ๊ะคุณแม่อย่าลืมเก็บภาพหน้าเวทีด้วยนะ น้ำตา ที่ไหลย้อยไม่นานก็คงเหือดหายแต่ใจ ที่หักอายไม่มีวันลืมได้ ให้อายกับเขา รักกันผูกพันมั่นคงจะขอใช้คำว่า ปลงเยียวยาแผลใจ ตัว เหมือนพลัดตกหลังควายมาโดนต่อไม้ ยังโชคดีที่ไม่ถึงตายแต่ใจพิการ อย่าขอร้องอายได้บ่ อย่าทวงเขามาเย้ยกัน สงสารคนใจพิการจะกล้าความเจ็บจน ตาย สงสารคนใจพิการ จะกล้าความเจ็บจน ตาย รักกันต้องรักจริงรักไม่จริงคุณจะรักทำไมรักกันคุณก็ต้องจริงใจจะรักทำไมถ้าคุณรักไม่ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆนะคะที่ยังจดจำภาพดีๆภาพงามๆขอบคุณพี่น้องที่ยังเป็นกำลังใจให้โดยดีเสมอมากนะคะน้องนุชขอฝากนิดนึงอีกไม่นานเกินรอจะได้ฟังผลงานเพลงของน้องนุชแล้วนะคะ มีหลายเพลงเลยไม่ว่าจะเป็นใครนอกใจให้ฟ้าผ่าละกา จีบได้แต่ใบบ่ได้ไม่มีอะไรมากละกาแถวนี้ภายในละกาอีกอีกเพลงหนึ่ง น้องฝันว่าถือแท่งรับรองความมันแน่นอนนะคะโดยอาจารย์สารคามนะคะฝากพี่น้องไว้น้ำซอยเชียร์แล้วก็ฝากติดตามผลงานเพลงแล้วกันค่ะพี่ชายฟังเพลงอะไรคะ ขอเป็นแรงใจวะ <laughs> แสดงว่ามากกับทีมงานแดนแดนเศร้ามันมาค่ะขอเป็นแรงใจ ให้ใครนะคะ พี่ซิงมันทองมนสมาบอกแบบนี้เนาะ ผู้ซิงมันทองมน เพลงสามเพลงหนึ่ง ผีเสื้อใจร้ายกับดอกไม้ใจอ่อน หนึ่งผลงานเพลงตามคำขอนะคะ พิเศษคนสวยหน้าเวทีทุกทุกท่านค่ะ คนสวยไม่ได้หลายใจนะ แล้วก็ไม่ได้เจ้าชู้นะจริงไหมคะ ขอเสียงคนสวยหน่อยค่ะ ส่วนมากผู้ชายจะมองข้ามแล้วก็จะชอบอกหักเสมอเลย พิเศษจะของน้ำใจในหลักเวทีทุกท่านนะคะ นี่เรารักกัน หรือเพียงแค่ฉันรักเธอ มาเหงาก็เจอ มาพลัำมาเพลอแล้วเธอก็หายบินมาไต่มาตอ เด็ดดอกละลาลับไป ผีเสื้อทำกับดอกไม้ เหมือนที่เธอ ทำกับฉัน ก็คิดทุกวัน เราหยุดคบกันดีไหม บอกกับหัวใจ ว่าอยู่กันไป ก็ทรมานอย ใครไปจากตรงนี้ ก็ถูกความคิดถึงพัดพา ปากแข็งได้ไม่นาน ก็หวั่นไหว จึงไม่อาจท้อ อยู่ให้เขามาตามยอมให้เขาทิ้งไปใช่สิผีเสื้อบินได้ แต่ดอกไม้ ได้แค่รอ เมื่อไรถึงพอ หรือฉันต้องรอให้ชิน ให้เธอพอบินดมกลิ่นเกสรให้คุ้มให้พอรักแท้ไม่เป็นใช่ไหม จึงไม่เข้าใจ คนรอน้ำตา ฉันเอ่อคลอ จึงไม่พอให้เธอเห็นใจ ช่วยกันดังๆอีกรอบ ดังๆ ผิดความเหงา อยู่ให้เขามาตอบยอมให้เขาทิ้งไปใช่สิผีเสื้อบินได้ แต่ดอกไม้ ได้แค่รอ เมื่อไรถึงพอ หรือฉันต้องรอให้ชิน ให้เธอพอบินดมกลิ่นเกสรให้คุ้มให้พอรักแท้ไม่เป็นใช่ไหม จึงไม่เข้าใจ คนรอน้ำตา ฉันเอ่อคลอจึงไม่พอให้เธอเห็นใจ ดอกไม้ยังเปลี่ยนสีนาทีก็ยังเปลี่ยนไป ขนาดคนรักที่เรารักก็ยังกล้านอกใจ แล้วอะไรจะแน่นอนคะ